J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day.
สวัสดีค่ะนักเรียน มาพบกันกับครูนัทอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาสุขศึกษา วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติค่ะ พร้อมกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติ จะทำให้ร่างกายแข็งแรง จิตใจแจ่มใส นอกจากส่งผลดีต่อสุขภาพของตนเองแล้ว ยังส่งผลดีต่อสุขภาพของครอบครัว และสังคมอีกด้วยค่ะ อาหารเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับการดำรงชีวิต การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ครบทั้งห้าหมู่นั้น จะทำให้มีการเจริญเติบโตที่เหมาะสมกับวัย การดูแลรักษาร่างกายของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรง ทำได้โดยการปฏิบัติตนตามหลักสุขาบัญญัติแห่งชาติ สิบ ข้อดังนี้ค่ะ ข้อ หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด ข้อ สอง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง อย่างน้อยวันละสองครั้ง ข้อ สาม ล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหาร และหลังการขับถ่าย ข้อ สี่ นะคะ รับประทานอาหารที่ปรุงสุก สะอาด ไม่มีสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด สีฉูดฉาดค่ะ ข้อ ห้า ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท ข้อ หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น ข้อ เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท ข้อ แปด นะคะ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี ข้อ เก้า ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ มีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคมค่ะ ต่อไปเรามาเรียนรู้หลักสุขบัญญัติแห่งชาติ ข้อ หนึ่ง ถึงข้อ สิบ พร้อมๆกันนะคะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หนึ่ง ดูแลรักษาร่างกายและของใช้ให้สะอาด การดูแลรักษาร่างกายให้สะอาดอยู่เสมอ เป็นสิ่งจำเป็นที่ทุกคนต้องปฏิบัตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น การอาบน้ำให้ร่างกายสะอาดทุกวัน หมั่นสระผมเป็นประจำทุกวัน ตัดเล็บมือ เล็บเท้า ให้สั้น และรักษาให้สะอาดอยู่เสมอ รวมไปถึงการสวมใส่เสื้อผ้าที่สะอาด ไม่อับชื้น และเหมาะสมกับสภาพอากาศนะคะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สอง แปรงฟันทุกวันอย่างถูกต้อง อย่างน้อยวันละสองครั้ง การดูแลรักษาฟันให้สะอาดและแข็งแรง ควรปฏิบัติดังนี้ค่ะ แปรงฟันทุกวันอย่างถูกวิธี อย่างน้อยวันละสองครั้ง ในตอนเช้าและก่อนเข้านอน รวมไปถึงการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่น ปลาตัวเล็ก เนื้อสัตว์ ไข่ นม ถั่ว เพื่อบำรุงฟันให้แข็งแรงค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ การพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันอย่างน้อยปีละครั้งค่ะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่สามนะคะ การล้างมือให้สะอาดก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังการขับถ่าย มือถือเป็นอวัยวะที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆ ถ้ามือของเราสกปรกหรือมีเชื้อโรค และเราใช้มือนั้นหยิบจับอาหารรับประทาน อาจทำให้เด็กๆเจ็บป่วยได้นะคะ ดังนั้นการล้างมือให้สะอาดจะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่อาจมาปนเปื้อนกับมือเราได้ค่ะ การล้างมืออย่างถูกวิธี เด็กๆสามารถทำได้โดยการราดน้ำให้มือเปียกทั่วทั้งสองข้างนะคะ จากนั้นฟอกสบู่ให้ทั่ว แล้วถูมือตามเจ็ดขั้นตอนประมาณ ยี่สิบ วินาทีค่ะ จากนั้นเด็กๆก็สามารถล้างมือด้วยน้ำสะอาดได้เลยนะคะ สุขบัญญัติข้อที่สี่ รับประทานอาหารสุก สะอาด ไม่มีสารอันตราย และหลีกเลี่ยงอาหารรสจัด และสีฉูดฉาดค่ะ การเลือกซื้อหรือรับประทานอาหารที่สดสะอาด ปรุงสุกใหม่ๆ ไม่มีสีฉูดฉาด และไม่เป็นอาหารที่ปรุงไว้ค้างคืน หรือมีกลิ่นบูดเน่า เราสามารถรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายได้ คืออาหารหลักห้าหมู่ ไม่รับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆ และอาหารหมักดองนะคะ อีกอย่างไม่ควรรับประทานอาหารจุบจิบ เช่น ขนมขบเคี้ยว ลูกอม หรือช็อกโกแลตค่ะ สุดท้ายเลยนะคะ ฝึกนิสัยที่ดีในการรับประทานอาหาร เช่น รับประทานอาหารให้เป็นเวลา รับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารครบทั้งห้าหมู่ค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้คุณแนทมีเกร็ดความรู้ในเรื่องอาหารหลักห้าหมู่มาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ อาหารหมายถึงสิ่งที่รับประทานเข้าไป แล้วทำให้เกิดประโยชน์ต่อร่างกาย และช่วยทำให้ร่างกายของเราเจริญเติบโตแข็งแรง ซึ่งอาหารแต่ละชนิดที่นักเรียนรับประทานในแต่ละวัน จะให้ประโยชน์ที่จำเป็นต่อร่างกายแตกต่างกันนะคะ ดังนั้นเด็กๆจึงควรเลือกรับประทานอาหารอย่างหลากหลายให้เหมาะสมกับร่างกายของตนเองค่ะ ซึ่งอาหารที่ให้ประโยชน์ต่อร่างกายของเรานะคะ จะเรียกว่าอาหารหลักห้าหมู่ค่ะ อาหารหลักหมู่ที่หนึ่งนะคะ จะได้แก่ นม ไข่ เนื้อสัตว์ต่างๆ ถั่วเมล็ดแห้ง และงา สารอาหารเหล่านี้นะคะ จะช่วยทำให้ร่างกายของเด็กๆ เจริญเติบโต แข็งแรง และช่วยซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอด้วยค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สองนะคะ ได้แก่ ข้าว แป้ง น้ำตาล เผือก มัน ให้พลังงานแก่ร่างกายค่ะ ส่วนอาหารหลักหมู่ที่สามนะคะ ได้แก่พืชผักชนิดต่างๆ ช่วยบำรุงร่างกายให้ทำงานเป็นปกติ ทำให้การขับถ่ายได้คล่อง และช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคต่างๆค่ะ อาหารหลักหมู่ที่สี่นะคะ ได้แก่ผลไม้ต่างๆ ที่ช่วยสร้างภูมิต้านทานโรคให้กับร่างกาย และช่วยให้ขับถ่ายได้คล่องค่ะ ส่วนอาหารหลักหมู่สุดท้ายนะคะ นั่นก็คือหมู่ที่ห้า ได้แก่ น้ำมันและไขมันของพืชและสัตว์ต่างๆ ซึ่งจะให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกายค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่ห้า ไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภท สารเสพติดทุกประเภทล้วนมีโทษและอันตรายต่อร่างกาย โดยอาจจะใส่อยู่ในขนม ลูกอม หรือน้ำหวาน ดังนั้นหากมีคนที่ไม่รู้จัก และไม่รู้จักมาชักชวนให้รับประทานขนม นักเรียนต้องไม่ทดลองหรือรับประทานโดยเด็ดขาดนะคะ เพราะจะทำให้ติดสารเสพติดได้ นอกจากนี้สารเสพติดที่พบเห็นโดยทั่วไป อย่างเช่น บุหรี่ สุรา ก็เป็นสารเสพติดที่มีโทษ และมีภัยเช่นกันนะคะ เพราะอาจทำให้ร่างกายทรุดโทรม และเกิดโรคต่างๆ เราจึงควรหลีกเลี่ยงและไม่เข้าไปเกี่ยวข้องหรือทดลองเสพค่ะ สุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่หก สร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่น การสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวสามารถปฏิบัติได้ตามดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง ทุกคนในครอบครัวรู้จักแบ่งหน้าที่และช่วยกันทำงานบ้าน ข้อสอง เมื่อเกิดปัญหาควรปรึกษากันและให้ทุกคนได้มีส่วนแสดงความคิดเห็น และรู้จักยอมรับในความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ส่วนข้อสามนะคะ มีน้ำใจให้กันเสมอ รู้จักการพูดให้กำลังใจ รู้จักการขอโทษเมื่อทำผิด และให้อภัยเมื่อคนในครอบครัวทำผิดพลาด ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ เป็นข้อที่สำคัญมากๆเลย นั่นก็คือการทำกิจกรรมร่วมกันเป็นประจำ เช่น การรับประทานอาหารร่วมกัน ได้ไปเที่ยวพักผ่อนในวันหยุดร่วมกัน หลักสุขบัญญัติข้อที่เจ็ด ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาท การป้องกันอุบัติเหตุสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ หนึ่ง เวลาที่เด็กๆเดินและข้ามถนน ต้องใช้ทางม้าลาย หรือสะพานลอยกันนะคะ ไม่เล่นหรือหยอกล้อกันในระหว่างการเดิน และข้ามถนนค่ะ ขึ้นลงรถประจำทาง เมื่อรถจอดสนิท และไม่ห้อยโหนบริเวณรถตู้หรือบันไดรถค่ะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่แปด การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ และตรวจสุขภาพประจำปี การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอนั้น จะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรง และควรเลือกการออกกำลังกายให้เหมาะสมกับสภาพร่างกาย เพศ และวัยของเรานะคะ เมื่อมีการตรวจสุขภาพ และสร้างภูมิต้านทานของโรคประจำปี ทุกคนควรให้ความร่วมมือในการตรวจ และรู้จักสังเกตการเปลี่ยนแปลงต่างๆของร่างกายของตนเอง เพราะถ้าหากพบว่ามีความผิดปกติ จะได้แก้ไขได้ทันค่ะ หลักสุขบัญญัติแห่งชาติข้อที่เก้า การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ การทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอ สามารถปฏิบัติได้ด้วยการพักผ่อนให้นอนหลับให้เพียงพอ เพื่อให้รู้สึกสดชื่นแจ่มใส การจัดสิ่งแวดล้อมภายในบ้านให้น่าอยู่อาศัย เช่น จัดสิ่งของให้เป็นระเบียบเรียบร้อย การรู้จักให้อภัยและยอมรับข้อบกพร่องของคนอื่น หรือเมื่อมีปัญหาควรรีบปรึกษาพ่อแม่ ผู้ปกครอง หรือครู ให้ช่วยหาทางแก้ไขกันนะคะ ส่วนสุขบัญญัติแห่งชาติข้อสุดท้าย ข้อที่สิบ คือการมีสำนึกต่อส่วนรวม ร่วมสร้างสรรค์สังคม การช่วยกันทำให้สังคมน่าอยู่ จะส่งผลให้ทุกคนในสังคมมีความสุข ซึ่งสามารถปฏิบัติได้ ด้วยวิธีการต่างๆดังนี้นะคะ ข้อที่หนึ่ง คัดแยกขยะก่อนทิ้งลงในถังขยะทุกครั้ง ข้อสอง การใช้ถุงผ้าแทนการใช้ถุงพลาสติก ข้อสาม ใช้น้ำและไฟฟ้าในบ้านและโรงเรียนอย่างประหยัดค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ในเรื่องของหลักสุขบัญญัติแห่งชาติทั้งสิบข้อกันไปแล้ว เด็กๆ ก็อย่าลืมปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติกันด้วยนะคะ เพราะจะทำให้เด็กๆ มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีจิตใจที่ร่าเริงแจ่มใส นอกจากนี้ยังทำให้เกิดความอบอุ่นในครอบครัว และสังคมน่าอยู่อีกด้วยค่ะ สำหรับวันนี้คุณแนทต้องขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ อย่าลืมทำการบ้านกันด้วยนะคะ และพบกันใหม่กับคุณแนทในคลิปวิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ
J S V, J S V, J S V is a wonderful world. J S V, J S V, J S V on a colorful day. And